มินนี่ว่ายน้ำบ้านใหม่
ส่งไปให้พี่อยู่ดูพี่อยู่จะได้มา
โอ้โหย
เออ มินนี่ชอบว่ายน้ำไหมคะ ดูท่าทางก็คงรู้
ทุกทีไม่มีเสียงนะเว้ยอ้วนเมื่อกี้
อ่าอ่าอ่า
พอป๊ามันมามันกรี๊ดเลยอะ
อ่าอ่า
โชว์เหรอคะลูก
มันจะได้ให้รู้ว่าป๊าเลือกถูกแล้ว
ว่ายน้ำโชว์เหรอช่วยน้ำโชว์เหรอ
อ่าเลือกถูกแล้ว
เออ
อ่ะอ่ะ
เออเออเออ อะจมอะจมอะจม
ต้องมีอย่างคือห่วงยาง
มินนี่ว่ายโชว์
ห่วงยางคล้องเอวเนี่ย
มินนี่โชว์ <laughs>
ก้นกระตุกกระตุก ตีเท้าแค่นั้นน่ะนะ
ไอ้กล้องวิดีโอมันซูมไม่ได้ใช่ป่ะ
เนี่ยส่งไม่ผ่านว่ะ มันเป็นเพราะอะไร
ใช่ป่ะกล้องวิดีโอซูมไม่ได้ใช่ป่ะ
ไม่รู้
คงซูมไม่ได้มั้ง